สวัสดีครับคลิปนี้ช่องมูเตลูพามามูความอัศจรรย์ ของพระธาตุไหมฟ้า ที่เกิดบทขึ้นบนองค์พระ
ขอบคุณครับ
รูปหล่อร้อยองค์หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่วัดสแกและหลวงสมเด็จโตนะครับพระชุดนี้นะครับเป็นพระที่ จัดสร้างโดย
ขอบคุณครับ
หลวงปู่ดู่อธิจารย์จิตโดยหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ อยู่ในความครอบครองของอาจารย์สุรพลนะครับ วันนี้อาจารย์สุรพลอายุประมาณ80ปี เกิดก่อน 2,510 กว่าปีนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันกับอาจารย์สุรพลนะครับ พระที่อาจารย์สุรพลทัน และไล่รับจากมือมีกี่ลูก แล้วโดยเฉพาะหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ อาจารย์สุรพลไปตอนไหนแล้ววัดสแกตอนนั้นไปยังไงนะครับคลิปกับผมของอาจารย์สุรพลนะครับ ไม่ได้ประตงปฏิปต่ออะไรนะครับไม่ได้เตรียมเติมอะไรนะครับถ้าเตรียมเติมด้วยนะครับอาจารย์จะไม่ให้สัมภาษณ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เข้าเรื่องเลยแล้วกัน
ครับผม
บอกงานประกวดพระก่อน
วันที่10ขอเรียนเชิญ FC ทุกท่าน
ครับ
ถ้าท่านมีเวลาก็ขอเรียนเชิญวันที่17 มีนาคม
ครับ
2567 ที่ห้องแสดงทอง
ห้องสแตมทองบริษัทไปรษณีย์ไทย
ไปรษณีย์ไทย ครับ
อาหารอิ่มหนำสำราญนะครับตั้งแต่เช้าตั้งแต่สายๆหน่อย
เช้าเลยก็ได้
เช้าเลยก็ได้นะครับมีเช้ามีข้าวต้ม
ครับผม
กาแฟมีแน่นอน
ครับ
ไม่ต้องจ่ายตังค์ซื้อสักบาทนะครับ สำหรับคนที่เคยปรามาสว่าอาจารย์อย่างงู้นอย่างนี้นะครับจัดงานตัวเองแล้วเป็นไงบ้าง ก็
ไม่รู้เหมือนกัน
ให้ FC ไปดูกันเองนะครับเปรียบเทียบกันเองว่า งานไหนดูแลดีงานไหนดูแลไม่ดี ครับอาจารย์ครับ ปีนี้อายุเท่าไหร่นะ
80แล้ว
80เกิดพ.ศ.
87
2487
ครับ
ตอนนั้นเกจิยังอยู่เยอะยังมีเต็มเลย
เต็มเลยคือ ก็ท่านจบช่วงเกียร์เพราะว่า
ครับ 2487ประมาณ 2,520 ก็เล่น 2,500 ก็เล่นพระ
มีพระแล้ว
ครับ เล่นพระแล้ว ครับ
คือ <coughs> ชอบพระมาตั้งแต่
อาจารย์เตี่ยอาจารย์ไม่ชอบเหรอชอบไหม
คนจีนไม่ชอบไหม
อะ
เขามีหน้าที่ รับงานทำงานอย่างเดียว
คนจีนส่วนใหญ่จะขยันทำงาน
ใช่เขาไม่เอาหรอก
เรื่องเก็บพงเก็บพระไม่มี อาจารย์ก็นอกคอกดิ
มา ก็ ลูกทั้งหมดมีผมนอกคอกคนเดียว <laughs> ลูกเขาอ่ะ
มีอาจารย์นอกคอกอยู่คนเดียว
ใช่ อันนอกกันนั้น ไม่สนใจ
ครับ
เรื่องพระนี่ไม่มีมีผมคนเดียว
อาจารย์ องค์แรกเลยอาจารย์จำได้ไหมแขวนอะไร
ก็น่าจะสมเด็จ
ครับ
เพราะว่า <coughs> ตอนที่ ผมไปเดินวัดมหาธาตุใหม่ๆอ่ะ <coughs> ก็ไปเจอจ่าศักดิ์สิงหานนท์
จ่าศักดิ์สิงหานนท์ คนทำพระล้อพิมพ์ทำพระล้อพิมพ์สุดยอด
ไม่ใช่จ่าศักดิ์มันจะล้อพิมพ์
จ่าศักดิ์เป็นเซียนพระ
เป็นเซียนพระเป็นเก่งมาก
ครับ
สามารถขายพระได้องค์ละเป็นล้านๆนะ
ครับ
สมัยก่อนอ่ะ
ครับ
แล้วแกบอกแกก็คือแก
ครับ
เพราะว่า บ้าน พ่อเขาอะ เดิมทีเป็นทหารเรือ
ครับ
ใช่ไหม แล้วก็อยู่กับอู่ทหารเรือ
ครับ
ข้างๆวัดระฆังอ่ะ
ครับ
ห่างวัดระฆังไม่เท่าไหร่หรอก เสร็จแล้ว <coughs> ก็เก็บผ้าไปเยอะ
ครับ
เขาก็เอาผ้าของพ่อเขาไปเป็นแบบ
ครับ
มาดูเสร็จแล้ว เขาก็เลยเป็นอย่างเดียวก็คือสมเด็จทุกอย่างทุกเพมทุกรุ่น
ครับ
ใครๆก็ ทั้งท่าพระจันทร์เมื่อก่อนนี้นะ
ครับ
คนเก่าคนแก่ทุกคนจะรู้จักจ่าศักดิ์สิงหานนท์หมด
ครับ
ยกเว้นแต่คนรุ่นใหม่ไม่เคยเจอหน้าเจอตาพักกันหนีไปอยู่เมืองเหนือ
ครับ
อยู่ที่เชียงใหม่
ครับ
ถ้าแก ไม่เล่นตลกกับผมแกยังอยู่กรุงเทพนะ แกเล่นตลกกับผม ก็เลยกลายเป็น ต้องหนีอ่ะ
แต่ก่อนโน้นนะครับ เฮียช่องเป็นนักเลงเหรอ ค่อนข้างนักเลงไหม
คือไม่รังแกใครอะแล้วกัน
แต่ใครก็ไม่รังแกไม่ได้เหมือนกัน
คือ
ใครเอาเปรียบไม่ได้เหมือนกัน
คือเรา พูดง่ายๆว่า พร้อมทุกอย่าง แต่เราไม่เอาเขาไง
ครับ
เข้าใจยัง
ครับ
ถ้าเราโดนก่อนเราก็เอาก่อน แต่ถ้าเราไม่โดนเราก็ ไม่ ยุ่งอ่ะ
อาจารย์คนรุ่นเดียวกับอาจารย์เนี่ยที่ต่อสู้มาด้วยกันเนี่ยพรรคพวกกัน ยังอยู่ไหมหรือไม่อยู่แล้วหมด
มีอยู่ก็มี
ครับ
เป็นพวกคุมตลาดวงเวียนใหญ่ <coughs> คุม ในวงเวียนใหญ่ คุมวัดใต้
ครับ
คุม อะไรวะ อะไรนะตรงวัดโพเขาเรียกอะไร
ท่าเตียน
ท่าเตียนท่าเตียน
ครับผม
ไอ้พวกนี้พวกกันทั้งนั้น
ครับ
พวกหลังวังไอ้พวกลำเอสโซ่ไอ้พวก
ครับ
แดงใบเล่อะไรพวกนี้นะ
ครับ
อุสมานสอนแดงเนี้ย
ครับ
<laughs> สาธารใจลำบากเยอะ
เยอะ
เยอะมาก
ในรุ่นนั้น
พวก แล้ว พูดง่ายๆว่านัดตีกันทีก็โอ้โห
เขาแค่นัดตีกันไม่มียิงกัน เลือดตกยางอกไม่ตาย
เมื่อก่อน ไม่ตาย
ครับผม
ตีกัน ตอนหลังเริ่มมีมีด
ครับ
ก็แทงกัน
ครับ
แล้วตอนหลังยังมีปืน
นี่นะครับประสบการณ์ในช่วงหนึ่งของชีวิตวัยรุ่นอาจารย์สุรพล
ก็ เราก็ไม่เคยยอมใครพูดง่ายๆ
อาจารย์ตอน สภาพกรุงเทพสมัยก่อนตรงที่อาจารย์อยู่นี้
ยังเป็นคลองอยู่เลย
ยังไม่เจริญ
ยังไม่เจริญมีถนนเส้นเดียว เป็นลูกรัง
ศูนย์สวนไปสวนมาถนนเพชรเกษมที่อาจารย์อยู่เนี่ยนะ
ใช่ มันมา เปลี่ยนแปลง ประมาณสัก เดี๋ยวก่อนนะ ผมมาอยู่นี่ 2,500 ใช่ไหม
อาจารย์ไม่ซื้อไว้หลายๆห้องเลย
โอ้โหเมื่อก่อนนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ก็อยู่กันกี่คนไม่กี่คน มีเล่ากี่ห้องแล้วอ่ะ ก็ถือว่าเยอะแล้ว
แล้วตรงนี้อาจารย์ซื้อห้องเท่าไหร่แต่ก่อนนั้น
เมื่อก่อนนี่วาละ 1,000 กว่าบาทเองมั้ง
1,000 กว่าบาท
วาละ
ตารางวาละ1,000 กว่าบาทตอนนี้เท่าไหร่100,000 กว่าบาทเหรอ
400,000
ตอนนี้ตารางวาละ400,000แต่ก่อนนู้นตารางวาละ 1,000 บาท ริมถนนเพชรเกษมเนี่ยนะ
ตอนนี้อย่างต่ำก็ แล้วแต่เขาจะขายกันนะ แต่ว่าราคาประเมิน200,000
ครับแต่เขาขายจริงประมาณ400,000ที่มาคู่นี้นะครับก็จะให้เย้ารอดีไปนะครับพระเกจิที่ทันในยุคนั้น
โอ้ยเยอะๆหลวงปู่โต๊ะก็ทัน
หลวงปู่โต๊ะได้เช่าไหม
ได้ แล้วก็ อันนี้ก็ทัน
หลวงปู่โต๊ะ
หลวงพ่อสดก็ทัน
หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ
แล้วก็ หลวงพ่ออ๋อยก็ทัน
ครับหลวงพ่ออะไรนะ
อ๋อยวัดไซ
หลวงพ่ออ๋อยวัดไซวัดไซอยู่ตรงไหนอาจารย์
อยู่ บางขุนเทียนเนี่ย
บ้านขุนเทียน
ตรงเนี้ย
ครับ
แล้วก็ หลวงพ่อคงวัด วังสับปะรดก็ทัน
ครับ
หลวงพ่อคงนะ วัดวังสับปะรด
ที่ชื่อมาที่พูดชื่อมานี่เคยเห็นตัวเป็นๆไหม
เป็น โอ้โหไปเที่ยววัด
ไปเอาที่วัดเองเลย
เมื่อก่อน อาจารย์สมชายวัดถ้ำเขาสุกิมก็ทัน
ครับ ครับ
แล้วก็ หลวงพ่ออะไรวะ หลวงพ่ออยู่ วัดบางเสร่ก็ทัน
ครับ
แล้วก็ หลวงพ่อเนี่ย อะไรวะ โอ้เยอะมากครับที่ทันนั้นนะ
ครับ
เยอะเยอะ อยุธยา ทันก็เยอะ ลืมชื่อก็เยอะ
ครับ
หลวง ทางสายสมุทรปราการ ลืมชื่อก็เยอะก็เจอหน้าก็เยอะ
หลวงปู่ดูวัดสแกเนี่ยอาจารย์สุรพลรู้จักได้ไง ตอนนั้นไม่มีนิตยสารไม่มีหนังสือพระอาจารย์รู้จักพระเหล่านี้ได้ไง
ผมนะ
ครับ
เข้าทุกวัดอ่ะ พูดง่ายๆว่า วันไหนมีทำวัตถุมงคลเราก็เข้า
ครับ
ประจำ ไปลองวิชา
ครับ
ถ้า ของเขา มีกำลังเราก็เอา วัดไหนไม่มีกำลังเราก็ไม่เอา
ตอนนั้นออก20 บาทหรือเท่าไหร่
จำไม่ได้แล้วเพราะมันโหหลายสิบวัด
ครับ แต่ไม่ถึงหลักร้อย
ไม่น่าจะถึงอ่ะเพราะว่ามัน จำไม่ได้ละ
ครับ
รับว่าจำไม่ได้ละเพราะว่ามัน นานมากแล้วอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เมื่อก่อนนี้ไม่เคยจำเลยว่า ทำมาเท่าไหร่เพราะเราทำมาเก็บเราไม่ได้ทำมาค้าขาย
ครับ แต่ก่อนนู้นยังไม่มีตลาดพระ ไม่มีแผงพระไปเรื่องไม่เป็นเรื่องเป็นราวไม่มี
มันมี
ครับ
ก็ ที่วัดมหาธาตุไงเป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็หลังกระทรวงไอ้ข้างคลองหลอดอ่ะ
ครับผม
นั่นก็เหมือนกันยาวตลอด
มีแผงพระขายตรงนั้น
แบกกระเด็นอ่ะ
ครับ หลวงปู่ดูขึ้นชื่อว่ามีพุทธคุณด้านไหนครับอาจารย์
ครอบจักรวาลได้ทุกอย่าง
ดีทุกด้าน
ดีทุกด้าน ไม่ว่าจะเมตตาจะไปแคล้วคลาดจะเป็นอะไรมันดีหมดอ่ะ
ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นกล้องส่องให้ดูนะครับว่าอาจารย์ตรงนี้ไหมฟ้าไหมฟ้านี่มันคืออะไรครับ
มันเป็นพระธาตุเขาเรียกพระธาตุยายไหมฟ้า
พระธาตุใหญ่ไหมฟ้า
จริงๆเป็นพระธาตุแต่ว่า
ครับ
มันเป็นเส้นเล็กมากละเอียดยิบเลยยิ่งกว่าสำลี
รูปแบบของการขึ้นเป็นเส้นเป็นเส้นเส้น
เป็นเส้นๆเล็กๆแล้ว
ครับ
มีบางองค์นะ ขึ้นแล้วมันออกมาอย่างนี้ด้วยนะ
ครับ
คล้ายๆกับท่านนั่งลอยอยู่ บนก้อนเมฆอ่ะ
ครับ
แปลกมาก
คล้ายๆกับท่านนั่งลอยอยู่บนก้อนเมฆนะครับ
ครับผม
อาจารย์เห็นตอนแรกๆรู้สึกนึกว่าเป็นลาเหรอ
ลูกสาวบอกเป็นลา แต่ผมมาส่องดูแล้วไม่ใช่ลาความจริงมันก็น่ามองดูมันก็คล้ายๆขึ้นลาแต่ทำไมมันขาวจัง
รู้ ครับ
ถ้าขึ้นลามันต้องดำใช่ไหม
ครับ
แต่นี่มันขาวก็เลย ส่องกล้องดูอ้าว มันยังกับโรตีสายไหมเลย
ครับ อาจารย์คิดว่าเกิดขึ้นได้ไงหรือเป็นอัศจรรย์
มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ไอ้ที่ไปเช่าด้วยกันมันไม่ขึ้นอ่ะ แล้วทำไมมาอยู่กับผมขึ้นอ่ะ
ไอ้ที่ไปเช่าด้วยกัน พร้อมกันไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
อาจารย์ทาอะไรหรือเปล่าถามตรง
ไปทาอะไรเอาอะไรทาเนี่ย
ๆครับ
บอกผมหน่อยยิ่งยาทาแล้วมันขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ
มันขึ้นเอง
ครับ
ที่เมืองเหนือก็ มีอยู่วัดหนึ่งชื่อวัดอะไรก็ไม่รู้ก็ขึ้นอย่างเหมือนอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าองค์ใหญ่กว่าของผมนะ
ครับ
ก่อน
ที่เป็นข่าวอย่างนั้นมานะครับ
ใช่ใช่ คนก็แห่ ไปไหว้ไปบูชากันเยอะแยะ
ครับ
ไปไหว้กันนะ
ครับ
เท่าที่
เป็น
ดูในคลิป
ถ้าใครเห็นเป็นข่าวนะครับที่นั่นคนก็ไปกราบไหว้กันเยอะ
ใช่
นี่ของอาจารย์สุรพลก็ขึ้นนะครับพระธาตุไหมฟ้า
ครับผม
อาจารย์ครับหลวงปู่ดูใครเป็นกรรมการตัดสินในงานประกวดพระครั้งที่
ที่ผ่านมา
วันที่17 เนี่ย
ตอนนี้ผมจำไม่ได้แล้วเพราะว่ากรรมการมาตั้ง16 คน
กรรมการ16คนหรือ10กว่าคน
10 กว่าคน16 คนน่ะ
16คน
ใครจะใครบางที จำไม่ได้ว่าใครเป็นอะไร
ครับ
แต่รู้ว่า หมายถึงว่า เวลา รายการ ออกแล้วถึงจะรู้ว่าชื่ออะไร
อ๋อ ครับ อาจารย์ขออาจารย์นี้ปรากฏเป็นพระธาตุไหมฟ้านี่ทั้งพระบูชาแล้วก็เหรียญ
ไม่ใช่เหรียญ
พระผง
คือพระผง
ครับ
เหรียญนั้นไม่ขึ้นหรอก
ครับ
เหรียญขึ้นไม่ได้ เหรียญก็มีเหรียญ เงิน เหรียญทองแดงคนที่ขึ้นได้ไงอ่ะ
ครับ
ไม่ขึ้นหรอก
อาจารย์ครับในกลุ่มพระเกจิอาจารย์สะสมไว้เยอะไหมเหรียญพระเกจิและวัตถุมงคลพระเกจิเนี่ย
ก็พอมีเยอะ
ครับ
หลวงปู่ถ้าหลวงปู่ศุขก็เยอะ
หลวงปู่ศุข
วัดปากคลองมหาเท่าอ่ะ
ครับ เยอะ
เยอะ หลวงพ่อเงินก็เยอะ
หลวงพ่อเงินวัดบางคลานก็เยอะมีเนื้อดินไหม
ของผมมีดิ
นี่นะครับมีพระหลวงพ่อเงินเนื้อดินเหมือนกัน
โอ้ยของผมมียั่ง เป็นร้อยองค์
เนื้อดิน เนื้อสมเด็จโตมีไหม
เดี๋ยวก่อนนะถ้าหลวงพ่อเงินนะสมเด็จโต ไม่เคยเจอเลย
ครับ
ของสมเด็จโตเคยเจอแต่ของหลวงปู่ทวด
ครับ
เนื้อ วัดระฆังอ่ะ แต่เนื้อดินของ สมเด็จโตยังไม่เคยเจอ ของผมมีเนื้อดำกับเนื้อแดง แล้วคนเชียงใหม่เอามางานประกวดผม ปีที่หนึ่งไปขายองค์ละล้านนะ
อะไรนะ
ขายองค์ละล้าน
ของอะไร
หลวงพ่อเงินนี่แหละ
หลวงพ่อเงิน นี่นะครับมีมาตรฐานเหมือนกัน
ติดที่หนึ่งจากที่ผมไปแล้วกลับไปประกาศขายเลยองค์ละ1 ล้านบาท
ครับ
หลวงพ่อเงินเนื้อดิน
ครับ ในกลุ่มพระเกจิอาจารย์ของกรรมการตัดสินนี่เป็นใครครับ
จารย์มนัส
อาจารย์มนัส
มนัสลาดยาวอ่ะ
ลาดยาวนะครับ
แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นมนัสมินบุรีเลยเขาไม่รู้แต่เมื่อก่อนเนี่ยชื่อมนัสลาดยาว
ครับ ครับ อาจารย์กรรมการของอาจารย์นี่กำหนดมาตรฐานยังไงครับ
คือหนึ่ง ต้องอย่าดูผิดพลาด ห้ามผิดพลาดไม่ขาด
ครับ
แล้ว มาตรฐานที่สองก็คือ
ครับ
รับพระแท้อย่างเดียวพระเก๊ไม่เอานะ
ครับ
ถ้าไม่แน่ใจ ตัดเข้าไปเลย
ถ้า
คุณอย่าสันนิษฐานนะไม่เอา
ครับ
แล้วถ้ามันไม่แน่ใจจริงๆเรียกผมมา
ครับ ถ้าไม่แน่ใจให้อาจารย์ไปช่วยตัดสิน
ใช่ ผมดูเอง
ครับ
เพราะ ถ้าพระแท้ผมจับปุ๊บมันจะมีพุทธคุณก็คือแท้
ครับ
แต่ว่าใช่ตัวเขาไหม
ครับ
พุทธคุณน่ะมันอาจจะ เอาพระไปฝากก็ปลุกเสกก็ได้
ครับ
มันก็มีเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวท่าน
ครับ
คือพลังจิตมันไม่ใช่ออกจากท่านอ่ะ
อาจารย์ครับตัวจำนวนคนมาส่งประกวดพระเนี่ยครับขออาจารย์เนี่ย พอไล่มาเนี่ยเพิ่มขึ้นตามลำดับไหมครับ
มันก็เพิ่มขึ้นตามลำดับ
ครับ
ตั้งแต่จัดมา5 ครั้งนี้ก็ เพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมา
ครับ
เพราะว่าเรา ไม่ได้หวัง ผลประโยชน์จากเขาเนี่ย
ครับ ครับ
เราต้องการว่า ให้เขา ตรวจพระของเขาว่ามันแท้
ครับ
ที่เซียนสีเกอ่ะ
ครับ
เซียนยังไม่เกิดเลย มันจะรู้ได้ไงว่าพระเขาเกก็ อยู่ตั้งหลายร้อยปีอ่ะ
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ยิ่งพระกู่ปฏิพระกู่เขาเกนี่โอ้โห
ครับ
ใช้ไม่ได้เลย
ครับ นี่นะครับ ก็งานอาจารย์สุรพลนะครับ ก็เป็นที่เรื่องลือเล่าขานเรื่องการดูแลสมาชิก
ครับผม
ครูดูแล FC ที่ไปประกวดงานนะครับ มีกาแฟกินตั้งแต่เช้านะครับ แก้สำหรับคนง่วงเหงาหาวนอน แล้วก็มีอาหารกินไม่ต้องฟักตังค์ซื้อนะครับ อาจารย์ไม่กลัวขาดทุนเหรอถามตรงๆเลย
ขาดก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
ครับ
เพราะเราพร้อมที่จะขาดอยู่แล้ว
ครับ
ที่เรากล้าจัดนี่เพราะ เราพร้อมที่จะขาดทุนอยู่
ครับ
เราเตรียมเงินไว้เรียบร้อย ทุกอย่างอย่าไป
มีทุนในการจัดนะครับไม่ใช่เอาทุนในวันงานมาจ่ายมาเป็นการจัดไม่ใช่
ครับผม ไม่ใช่ ของผมจะเตรียมไว้เลย
ครับ
1 ล้านบาท
ครับ
ถ้าไม่มีเงิน1 ล้านบาทเราก็อย่าจัด
ครับ
เพราะว่าหวังจะหวัง หน้าบ่อหน้าไม่ได้หรอก อย่างสมมติว่า หวังว่าคุณใจเทพจะมาส่ง
ครับ
แล้วถ้าคุณใจเทพไม่มาส่งอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม หวังคนนั้นคนนี้จะมาส่ง
สหวังให้ คนที่ ส่งช่วยจ่ายค่านู้นค่านี้ไม่ได้
ใช่ใช่ เรา แยกของเราไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
มีกรรมการกี่คนกี่ตังค์
ครับ
เราก็แยกเป็นซอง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 เตรียมไว้หมดแล้ว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น ผมถึงบอกว่ากรรมการไม่ต้องช่วยผมนะ
ครับ
เพราะว่า
ไม่ต้องรับตัดสินรับพระเก๊ให้เป็นพระแท้ช่วยอาจารย์นะครับตัดสินไปตามเนื้อผ้า
ไม่ต้อง นะทำนะพ่ะ
ครับ
ก็ผมเคย ถามอาจารย์สวัสดิ์ไง
ทวัดเข็มครุฑ
ที่ตายไปแล้วอ่ะ
นินทาได้ แต่ถ้า
<laughs> ผมถามบอกว่า
ครับ
อาจารย์ เขาบอกอาจารย์ตากลับแล้วนะ
อ่า
เฮ้ยตากลับที่ไหน
อ่า ครับ
<laughs> อ้าว ก็พระเกณฑ์อาจารย์ยัง ตัดสินให้เขา อ๋อเจ้าของงานเขาสั่งให้รับนี่อ้าว
ครับ
มีอย่างนี้ด้วย <laughs> อ้าว
ครับ
ไม่รู้ดิเจ้าของงานเขาสั่งอ่ะ
ครับ
มันสั่งคนละแบบนะของผมสั่งถ้าไม่แท้ อย่าเอาเข้ามานะ
ครับ
แล้วเขาบอกแท้แก รับบท
ครับ อาจารย์มองว่ามัน อย่างที่เห็นเนี่ย เกิดจากอะไรครับอาจารย์ไหมฟ้าเนี่ยเกิดพระธาตุไหมฟ้าเนี่ย
พระธาตุแต่ผมจะบอกให้ฟังนะเรื่องพระธาตุเนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์
ครับ
ถ้าคนมีบุญน่ะท่านก็เสด็จมาเองได้นะ
ครับ เฮ้ย
เสด็จเป็นมิตรก็มี
ถ้าคนไม่มีบุญแฝงไปอาจจะหายหมดก็ได้
ใช่
ต้องหมั่นภาวนาสวดมนต์ทำสมาธิ
มันไอ้อย่างนี้มันแล้วแต่คนนะ
ครับ
คนไหนที่มีครอบครอง มันก็จะโดดเข้ามา
ครับ
ก็โดด เพราะว่าผมมีองค์ เขาเรียกอะไร พระโลหิตธาตุของท่านอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านก็โดดเข้ามา
ครับ
มันคล้ายๆเรามีแม่เหล็กใหญ่อะ
ครับ
โดด ของดีเข้ามา
ครับ
ไอ้อย่างนี้แล้วแต่ความเชื่อของคนนะมันจะจริงหรือไม่จริงก็
ครับ
แล้วแต่ คุณจะเชื่อ
แล้วแต่คนจะเชื่อสำหรับอาจารย์สุรพลเชื่อแบบนี้
อ่ะ ถ้าเราไม่เคยเจอประสบการณ์เราจะไม่เชื่ออะไรทั้งสิ้นเลย
อาจารย์พระหลวงปู่ดูขึ้นชื่อว่ามีพุทธคุณด้านไหนครับ
ครอบจักรวาล
ครับ
เป็นพระ นิรันตรายก็ได้
ครับ
นิรันตรายนะ เราเรียกว่า นิรันตรายก็ได้
พระนิรันตรายที่มีพุทธคุณครอบจักรวาล
ใช่ครับ เคยมีคนสวมแหวนของท่าน
ครับ
แล้วก็ขี่จักรยานมอเตอร์ไซค์เนี่ย ไปชนจนแหลกกว่าจะตัวไม่เป็นไรไม่ตายไม่เป็นไร
ครับ
ก็มาเจอผมใน ที่วัดกุฎทองเขาก็เล่าให้ฟังว่า
ครับ
พอก็เห็นของผมอ่ะ ผมก็มีแล้วก็ถาม ผมว่าทำไมอ่ะ
ครับ
เขาก็มาดูของผมปีอะไร อ่ะ 19เขาบอกโอ้นี่รุ่นแรกนะ
ครับ ครับ
บอกผมก็ไม่รู้รุ่นไหนละ
ครับ
แต่รู้ว่ามี
ครับผม
เมื่อก่อนยังไม่ดังหรอกมาดังตอนหลังเนี่ยดังมาก
หลวงปู่ดูแต่ก่อนไม่ดัง
มาดังตอนหลังนี่ดัง
ตายแล้วดังหรือดังก่อนตาย
ตายแล้วดัง
ก็เป็นเรื่องหลายรูปนะครับพระเกจิหลายรูปในประเทศนี้นะครับ
ครับ
ตอนอยู่ไม่ดัง มรณภาพแล้วดัง นี่นะครับก็พระชุดนี้นะครับจะไปจัดแสดงโชว์ในงานประกวดพระ วันที่ 17 มีนาคมนะครับ
7 มีนาคม ครับผม
ห้องสแตมทองบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับ
ครับผม
ใครมีพระชุดนี้ก็ส่งเข้าประกวดได้เช่นกัน
ได้ครับได้
ตอนนี้มีถ้วยรางวัลอะไรเป็นถ้วยใหญ่ครับ
ช่วยของท่านองค์มนตรีเหมือนเดิมล่ะ
ครับผม ถ้วยขององคมนตรีเหมือนเดิมนะครับ
ครับผมครับ
ถ้าใครอยากได้ถ้วยรางวัลก็รีบๆไปส่งงานหน่อยนะครับ ก็จะเชิญบุคคลสำคัญมามอบถ้วยนะครับ ส่วนจะเป็นใครนั้น เอ้ยโหน่งบินพี่โด่งนินบุรีมาไหมเนี่ย หายไปไหนไหม ติดต่อกันอยู่ไหมอาจารย์
คุณหลงเราเหรอ
โหน่งมินบุรีอ่ะ ไม่ค่อยได้โทรแล้วนะครับ
โหน่งมินบุรีเหรอ
ท่านโหน่งนั่นไง
ท่านโหน่งเหรอ
ใช่
อ๋อ ท่านย้ายไปอยู่
ไม่ค่อยได้โทร
ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้ตอนเนี้ย
อ๋อไม่ได้ย้ายไม่อยู่มินบุรีแล้ว
ไม่ได้อยู่มินบุรีแล้วมั้ง
สงสัยได้พระดีอาจารย์ไป พี่หน่งถ้าดูอยู่คลิปนะครับ เดี๋ยวผมไลน์ไปหานะครับ หรือเจอกันบ้างนะครับ ขอบคุณนะครับ อาจารย์สุรพลที่มาให้ความรู้เรื่อง พระธาตุไหมฟ้าหลวงปู่ดู่วัดสแก
ครับผม
จังหวัดอยุธยานะครับ ก็ในวันงานอาจารย์ก็จะเอาพระชุดนี้ไปโชว์จะแสดงให้ดูนะครับ
ครับผม ครับ
ใครที่มีพระธาตุแบบนี้นะครับ ลองมาคุยกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ